สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและ FC ศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับตู้โชว์สินค้านะครับเป็นงานไม้นะครับจะมี2ภาคนะครับเรื่องของงานไม้และงานสีนะครับเดี๋ยวภาคนี้เราไปชมงานไม้กันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปกันเลยครับ อ๋อลืมบอกไปครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้เป็นกำลังใจ กับผู้ทำคลิปอย่างผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะครับ ตู้ขนาดที่เราจะทำนะครับก็คือสูง 1.80 เมตร แล้วก็ ด้านหน้านะครับกว้างมา40ลึกก็40นะครับ ส่วน ตรงนี้จะเป็นไม้ ก่อนที่จะมาเป็นกระจกนะครับไม้ก็ขึ้นมาจากพื้นขึ้นมาตรงนี้50นะครับ ให้เรารู้คร่าวๆก่อนส่วนสเกลจะผิดนิดหน่อยหรือเราจะทำให้แตกต่างจากนี้ไปก็ได้แล้วครับแต่ในที่นี้เดี๋ยว เอาคลิปแบบนี้ก่อนนะครับ ผมจะข้ามภาพของการเลื่อยไม้ไปเลยนะครับก็อันนี้เราก็จะตัดไม้เราทำชิ้นข้างกันนะครับตู้ เรา ก็ตัดไม้อัด4 มิลนะครับ สูง50เซน แล้วก็จากซ้ายไปขวานะครับ40เซนอันนี้จะเป็นฐานล่าง นะครับส่วนฐานบน ก็จะสูง10เซนนะครับ แล้วก็กว้างไปก็เท่ากับฐานล่างก็คือ40เซนนะครับเราตัดแบบนี้มาก่อนนะครับ2ชุดเพราะว่ามันจะมีด้านซ้ายกับด้านขวา พอเราตัดไม้อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดโครงนะครับ เป็นโครงอันนี้เป็นโครงไม้ยางพารานะครับเราตัดยาวทั้งหมด1.80 เมตรเราก็ตัดมา4ตัวเลยเพราะว่าข้างละ2ตัวนะครับเดี๋ยวยิงตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับวิธียิง อย่าลืมใส่กาวนะครับต้องใส่กาวทุกครั้งนะครับ เวลายิงนะครับเราต้องเอาไม้อัดเป็นหลักโค้งนี่ห้ามเกินไม้อัดเลยนะครับต้องให้พอดีเป๊ะเลยนะครับ อันนี้เราได้ฐานแล้วคราวนี้เราก็ไปยิงด้านหัวนะครับ ด้านหัวก็คือ10เซน ต่อไปเราก็จะยิงไปบนไม้โครงตัวนี้นะครับ เราก็ซอยไม้ตัวนี้นะครับไม้อัด4 มิลเหมือนกันซอยให้พอดีกับตัวโครง ถ้าเรากลัวว่าเราซอยไม่พอดีเราก็ซอยเกินมาสักมิลหนึ่งก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมาใช้ทริมเมอร์เก็บ แต่อันนี้ผมซอยให้พอดีแล้วนะครับ การทำงานเวลาเราใช้ปืนบ่อยๆเราจะได้ยินเสียงว่ามันจะแตกต่างระหว่างมีลูกกับไม่มีลูกนะครับ ถ้าไม่มีลูกนี่เสียงมันก็จะแบบไม่แน่นนะครับ แนะนำให้หาเมียก่อนนะครับ จะได้มีลูก อันนี้หน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราพลิกกลับมาเพื่อที่จะใส่โครงแนวขวาง เราก็ใช้แม็กคู่นะครับ เรายิงไปที่ริมก่อนนะครับ ก็คือวัดและตัดขนาดให้หลวมนิดหน่อยได้นะครับ แต่อย่าไปเกินนะครับอย่าไป ถ้ามันฟิตเนี่ยไม่ได้มันจะดันไม้ตรงนี้ออกมาด้วยแต่ถ้าหลวมได้นะครับ ฐานโต้ เดี๋ยวเราจะมีตีนโต้10 เซนให้วัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับ10 เซนแล้วติ๊กไว้นะครับ แล้วเอาโครงนะครับ วางไว้บนเส้น10 เซนนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะมีฐานเวลามีฐานมามันจะได้ยิงโดนโครงเรา นะครับ ก็คือจากข้างล่างนี้นะครับถึงตัวนี้นะครับ10 เซน ถ้าอย่างนี้ผิดนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เราก็วางให้เสมอกับไม้อัดที่เรายิงไว้ตอนแรกเลย ด้านหัวอีก2ตัว ให้อยู่อย่าให้เลยขอบไม้อัดเรานะครับ สรุปแล้วครับวัดจากพื้นมา10เป็นตีนโต้แล้ววัดจากตีนโต้ขึ้นมา17 เซนแล้วให้โครงอยู่เหนือเส้น17 เซนนะครับจะเป็นตัว รองรับรางลิ้นชักนะครับ ตัวนี้ต้องใส่นะครับต้องไม่ใส่เดี๋ยวลิ้นชักไม่อยู่ ที่กลับมายิง ด้านหนึ่งนะครับ ไปเราก็จะปิดไม้อัดเหมือนตอนแรกนั่นแหละครับ แผ่นประกบ ที่มาติดข้างหลังนะครับแนะนำให้ตัดให้เลยออกมาสักครึ่งเซนนะครับเดี๋ยวจะใช้ทริมเมอร์เก็บถ้าเราไปตัดพอดีกับแผ่นแรกเนี่ยยังไงมันก็พอมาประกบจะไม่พอดีนะครับ ไปเราก็ใช้ดอก กับตรงนะครับปลายลูกปืน อันนี้ผมเลือกใช้ทริมเมอร์นะครับของ PowerTech นะครับ เราก็กัดไม้ที่เกินออกมา